เลขาจังหวัดนะครับ ครับอันที่สองนะครับก็คือเรื่องแนวทางการขอสมทบจากอปทนะครับเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้นำเสนอว่าจั่งใดนะครับ ซึ่งโดยระเบียบยังผมก็บ่เป๊ะดอกนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ ลองดีลกันเบิ่งนะครับลองคุยกันเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดการขอเฮ็ดจั่งใดนะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็ถือว่าเข้ามาศึกษาอยู่ตำบลดอนจิกแล้วก็ถือว่าเพิ่นเป็นพี่เลี้ยงเราได้บาดนี้มีหยังสอบเพิ่นโลดเด้อนะครับ สอบเพิ่นโลดนะครับ เกี่ยวกับเกี่ยวกับการขอสมทบนะครับเฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่ผิดระเบียบถ้าบ่ผิดระเบียบรับโลดครับผมว่า นะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือการหาสมาชิกเพิ่มนะครับ อ่า จังที่ท่านเลขาเพิ่นบอกว่าต้องร้อยคนขึ้นไปจึงสามารถหาเพิ่มได้ รู้สึกว่าตอนนี้เตยอยู่เท่าใดเก้าสิบเก้าบ่ นะครับ ปีนี้บ่ได้ขอนะครับ ปีนี้บ่ได้ขอ เพราะว่า สมาชิกเข้าเพิ่มบ่หลายนะครับ เพิ่มบ่หลายก็เลยบ่ได้ขอ แต่ว่าสิ่งที่ขอคือขอจากจากท่านนายกตำบลเตยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากได้ยินเสียงท่านนายกตำบลเตยว่าเพิ่นสิให้บ่ให้นะครับ ก็ขอให้ท่านนายกพบปะพี่น้องตำบลดอนจิกนำตำบลเตยนำครับเรียนเชิญท่านนายกครับ
ใส่เวทีดีมาแล้วก่อน
ครับเรียนท่าน นายก ดอนจิกนะครับท่าน เลขาจังหวัดนะครับ ท่านคณะกรรมการกองทุนแล้วก็ เจ้าหน้าที่อบต.ดอนจิก ที่มาต้อนรับทุกๆท่านนะครับวันนี้ ผมเห็นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วว่า เอ่อ มันเป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์เป็นวันหยุดทำงานของเจ้าหน้าที่ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ว่า ถ้าไม่ใจรักจริงเนี่ยจะไปทำงานเกี่ยวกับสวัสดิการไม่ได้นะครับ ซึ่ง จากที่ผมดู วี ดี อาร์ นะครับ วี ดี อาร์ ที่ นำเสนอเกี่ยวกับบริบทของ การทำงานของท่านนายกพร้อมกับทีมงานนะครับ ก็เลยเล็งให้เห็นว่างานสวัสดิการมันมันไม่ได้ใช่เฉพาะงานเดียวนะครับมันไม่เป็นงานเดียว แต่วันนี้เห็นการนำเสนอและก็การบรรยายต่างๆไม่ว่าท่านเป็นท่านของท่านเลขานะครับ ของท่านรองทางด้านเตยนะครับ ซึ่ง การทำงานสวัสดิการนี้ มันมันกลมกลืนกันไปหมดนะครับถ้าจะดูแลพี่น้องมันกลมกลืนกันไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานโครงสร้างต่างๆนะครับผมเห็นท่านรองของผมนี่ขับเคลื่อน ผมก็ไม่ได้ลงไป คุกคีเท่าไหร่หรอกแต่ผมรู้อยู่ว่าการทำงานของกลุ่มที่มาในวันนี้นะครับ เต็มร้อยนะครับเต็มร้อยก็อย่างว่าเห็นท่านรองถามไปสองคำถามก็โดนใจอยู่ ที่ว่าสมาชิกหายากแต่บางทีพี่น้องเราอาจจะไม่เข้าใจนะครับอาจจะไม่เข้าใจเกี่ยวกับด้านต่างๆในการที่จะเอานำสวัสดิการนี้ไปใช้ส่วนมาก การจัดตั้งกองทุนถ้าจะทำให้สำเร็จจริง ทุกท่านจะต้องมีใจให้กัน นะครับ อย่าไปหวังผลประโยชน์อะไรมากมายนะครับจากการตั้งกองทุนนะครับวันนี้เห็นการต้อนรับของท่านนายกนะครับแล้วก็ได้นั่งมีโอกาสได้นั่งพูดคุยการทำงานของท่านนะครับ เ เพราะว่าท่านมีประสบการณ์ผ่านทางด้านเป็นสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมานะครับท่านก็มาดำรงตำแหน่งนายกยี่สิบสามหมู่บ้านไม่ใช่น้อยๆนะครับ ยี่สิบสามหมู่บ้านของผมสิบสองหมู่บ้าน ประชากร เจ็ดพันห้าร้อย ของท่าน สองหมื่น งบประมาณร้อย ร้อยล้านกับสามแสน มานั่งเก็บข้อมูลของผมห้าหกสิบล้านนะครับแต่ก็ ส่วนใหญ่จะเป็น มาเชื่อมกับสวัสดิการเลยนะครับก็ว่าได้เป็นเงินส่วนนั้นส่วนมากนะท่านเนาะ ก็ อย่างน้อยนะครับเราเป็นตัวแทนของ ชุมชนนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็ท่าน เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเราทำเพื่อพี่น้องนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางด้านท่านนายกนะครับที่ สละเวลาแล้วก็ให้ โอกาสของทางด้าน ตำบลเตยได้มา เยี่ยมชม นะครับบริบทแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดนะครับ ในในนามในนามอบตเตยนะครับต้องขอขอบคุณท่านแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ให้ แลกเปลี่ยนความคิดที่จะนำไปพัฒนาต่อไปครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับขอบคุณทางท่านมนูหงผานะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเตยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้ ให้เกียรตินะครับทางกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลดอนจิกนะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิกนะครับต้อนรับคณะนะครับศึกษาดูงานในครั้งนี้นะครับผม และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับในในครั้งต่อไปก็จะได้รับเกียรตินะครับจากท่านเช่นเคยนะครับผมลำดับ ท่านนายกนะครับเดี๋ยวจะกล่าว
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
นิดหนึ่งนะครับ
มองเวลาแล้วเราใกล้ใกล้เที่ยงนะครับ ท่านคงจะต้องเดินทางไป ทานข้าวนะครับไม่ทราบว่าจะไป ทานที่ไหนนะครับแต่ก็ คงจะอยู่ใน ละแวก อำเภอสิรินธรอำเภอโขงเจียมนะครับ อาจจะเสียเวลาอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง กองทุนสวัสดิการ ชุมชนตำบลเตยนะครับนำโดยท่าน นายกนะครับท่านรองนายกนะครับในฐานะประธานกองทุนนะครับที่ ให้โอกาสมาเยี่ยม นะครับผมเองก็ได้รับการประสานจากทางท่านผอ.กองว่าทาง <laughs> กองทุนเตยจะมาดูงานนะครับวันที่สิบเก้า นะครับเป็นวันเสาร์นะครับท่านนายก <laughs> นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือไม่หยุดนะครับเราก็ทำงานตลอด นะครับวันนี้ก็ ก็คณะกรรมการหลายท่านก็อาจจะติดภารกิจนะครับเนื่องจากเป็นช่วงที่ ออกพรรษาหน้ากฐินนะครับเป็นบุญประจำบุญกฐินบ้างบุญอะไรบ้างนะครับก็ภารกิจเยอะนะครับรองนายกอีกสองท่านก็ได้ได้ ให้ไป ช่วยงานในพื้นที่นะครับก็ ก็ต้องกราบประทานอภัยนะครับการต้อนรับ วันนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ ไม่สะดวกสบายนะครับจริงๆเราทำห้องประชุมห้อง ห้องประชุมสภาเนี่ยหลังใหม่ด้วยแต่ว่ายังยังไม่เรียบร้อยนะครับ แอร์ยังไม่ค่อยเย็น <laughs> เดี๋ยวจะ ติดผ้าม่านแล้วก็ ติดแอร์เพิ่มอีกสักตัวสองตัวนะครับก็เลยใช้ห้องประชุมหลังเก่าต้องกราบประทานอภัยถ้าเกิด ไม่ได้รับความสะดวกสบาย นะครับก็ โอกาสข้างหน้านะครับก็ไม่แน่นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนจิกโดยกองทุนของ สวัสดิการชุมชนของดอนจิกเนี่ยนะครับอาจจะได้ไปเยี่ยมท่านนายกนะครับ เห็นบอกว่าอยู่อยู่ห่างจากอำเภอม่วงสามสิบไปแค่เจ็ดกิโลนะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอ นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะไปแวะดูการทำงานของ ท่านประธานกองทุน <laughs> เป็นคนรุ่นใหม่นะครับฟังจาก วิสัยทัศน์ของท่านนะครับน่าจะ นำพากองทุนของเตยเนี่ยไปได้ดี นะครับท่านก็เป็นคณะกรรมการ ระดับจังหวัดด้วยนะครับมีท่านอนุสรณ์ริมทองนะครับซึ่งท่านก็เป็นสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลมาหลายสมัยและเป็นประธานสภาเคยเป็นอดีตประธานสภาอบต.ดอนจิกมาด้วยนะครับผมโชคดีนะครับที่ได้ คณะทำงานที่ ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับ นะครับมีประสบการณ์ในการทำงาน นะครับท่านผอ.ตอนนี้ก็สอบรองปลัดได้แล้วนะครับผอ.กองการกองสวัสดิการนะครับ ก็ก็รอรอแค่ว่า จะขึ้นตำแหน่งรองปลัดนะครับดอนจิกในตอนนี้ยังไม่มีปลัดนะครับ <laughs> ทางเตยก็ยังขาดอยู่หลายตำแหน่งท่านนายกก็ยังยังยังขาดอาจจะอาจจะ แลกเปลี่ยนในส่วนของบุคลากรกันนะครับ ก็ วันนี้ นะครับก็คงจะ ไม่มีอะไรที่จะที่จะต้อนรับท่านนะครับ เมืองพิบูลเนี่ยเป็นเมืองซาลาเปาเนาะ ลองชิมหรือยังครับท่านนายกผมไปต่อคิวตั้งแต่เช้า <laughs> เข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าอร่อยที่สุดนะครับ เข้าใจอย่างนั้นนะครับดูจากดูจาก <laughs> คนต่อแถว อร่อยอร่อยไม่ไม่ไม่ทราบแต่ว่าก็คงจะเป็น สินค้าโอท็อปของของอำเภอพิบูลนะครับ มาพิบูล ก็ต้องกินซาลาเปาเมืองพิบูลนะครับ พิบูลเนี่ย อาจจะเป็นทางผ่านของ ของ ของ อำเภอสิรินธรอำเภอโขงเจียมนะครับซึ่งก็มีแหล่งท่องเที่ยว นะครับ เราเราก็จะเป็นทางผ่าน <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแวะแล้วจากระบือก็ไม่ได้ค่อยแวะนะครับส่วนมากก็จะไปสิรินธรนะครับซึ่งก็มี ล่องแพนะครับกิจกรรมล่องแพนะครับมี แพท่องเที่ยว นะครับแล้วก็มีพวก รีสอร์ทพูลวิลล่านะครับคาเฟ่เยอะมากนะครับเข้าไปเข้าไปได้ไกลมากนะ <laughs> ออกจากพิบูลไปเนี่ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของสถานที่เป็นคาเฟ่เป็นอะไรต่างๆนะครับริมน้ำริมเขื่อนสิรินธร นะครับ ก็จะของเราเนี่ยเป็นทางผ่านของความเจริญนะครับ ผมก็ต้องมานั่ง ซ่อมถนนนะครับเนื่องจากว่า <laughs> ท่านก็มาเอาดินเอาอะไรในตำบลดอนจิกนี่แหละขนเหยียบถนนผมพังไปนะครับ <laughs> ก็มาซ่อมถนนกันนะครับแต่ความเจริญก็คงจะ คงจะไปอยู่ทางเขื่อนทางสิรินธรทางโขงเจียมนั่นแหละนะครับของเราก็เป็นทางผ่าน นะครับก็ ท่านจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับถ้าเกิด ท่านอยากจะผ่านมาทางนี้นะครับ ทางทางเตยอยากจะมีโอกาสจะพาคณะอื่นๆมาดูงานนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเท่าที่จะ ให้ ในส่วนของการแลกเปลี่ยนได้นะครับอาจจะไม่ได้ดีเด่นดีเด่นอะไรนะครับเพราะทางตำบลเราก็ต้อง พัฒนาไปอีกเยอะนะครับผมเองก็พยายามจะปรับในส่วนของ ไม่ว่าจะเป็นการการให้บริการประชาชนนะครับการ อำนวยความสะดวกเรื่องต่างๆนะครับ ก็ก็มาปรับกันอยู่ปีสองปีนะครับปีนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง นะครับก็ ก็ยังไม่ดี เท่าที่ควรนะครับแต่ก็จะพยายามที่จะ ปรับ ในส่วนของการยกระดับการให้บริการประชาชนให้มากกว่านี้นะครับทางเตยก็คงจะมีการพัฒนา ไปเหมือนกันนะครับแต่ว่า ทางเตยก็ก็จะได้เปรียบก็คือจำนวนหมู่บ้านไม่เยอะนะครับท่านก็มีโอกาสที่จะทุ่มเทงบประมาณลงได้นะครับอย่างกองสวัสดิการของเราเนี่ยอย่างอย่างกองทุนสวัสดิการเนี่ยนะครับ ก็ ผมอยากให้เน้นในส่วนของการการดูแลกันมากกว่าการไปดูแลตอนตอนตอนตายตอนเสียชีวิตนะครับบางทีเงิน เงินที่จะเป็นตัวล่อ ล่อเขาเรียกว่าล่อหรือเปล่านะครับล่อให้ สมาชิกสมัครเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะนะครับหมื่นกว่าบาทอย่างนี้นะครับ ก็ มันไม่เท่ากับกองทุนอื่นๆนะครับซึ่งบางกองทุนเนี่ยก็ได้เป็นแสน นะครับของเราเนี่ย ก็บอกว่ามันได้ไม่เยอะนะครับก็ไม่อยากสมัครกันเข้ามานะครับแต่เราจะไปดูแลในส่วนของทั้งอยากจะให้ดูแลตั้งแต่ตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงเชิงตะกอนนั่นแหละเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเราจะไปเน้นตรงส่วนสวัสดิการอื่นๆมากกว่านะครับตอนนี้ก็พยายามที่จะปรับแผนในส่วนของงานกองทุนอยู่นะครับว่าให้เน้นในส่วนของการดูดูแล สวัสดิการไม่ว่าจะเป็นการ เข้า รักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับหรือดูแลการเจ็บป่วย นะครับแล้วก็มาดูแลทางด้านสังคม นะครับเมื่อวานก็ตักบาตรเทโวโรหะนี่เราก็มีโอกาสได้ นำเงินกองทุนเนี่ยไปทำโรงทานไป ทำบุญนะครับก็จะเป็น ส่วนหนึ่งที่ที่เราได้ดูแล ในในในงานด้านสังคม นะครับก็ใช้กองทุนสวัสดิการเนี่ยครับเป็นตัวเป็นตัวเชื่อม นะครับส่วนสมาชิกเนี่ย นะครับที่บอกแล้วเมื่อกี้ท่านเลขาบอกว่า ต้องให้ได้ร้อยคน ต้องผมต้องมาดูพนักงานก่อนว่าพนักงานตอนนี้เราสมัครกันทุกคนเลยยัง <laughs> พนักงานดอนจิกเนี่ย แต่บุคลากรเนี่ยตอนนี้ก็ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบคนแล้วเนี่ยนะครับถ้า ขอความร่วมมือเนี่ยให้พนักงานเราเนี่ยสมัครทุกคนก่อนดีไหมท่านเลขา <laughs> เพื่อที่จะได้รับเงินสมทบ นะครับในส่วนของสมทบจากอบตหรือจากอบทไปเนี่ยนะครับก็ ก็ต้องขอความเห็นชอบจากทางท่านสมาชิกสภานะครับถ้ามีเหตุผลที่จะ สมทบหรือหรือดูสัดส่วนของกองทุนนะครับว่าเราจะสมทบสักกี่เปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะครับก็อาจจะ อยู่ใน สัดส่วนที่ สมทบได้นะครับไม่เป็นภาระทางงบประมาณก็ประมาณปีละแสนห้า นะครับเดี๋ยวปีต่อไปอาจจะอาจจะเพิ่มก็ได้นะครับก็ต้องดูงบประมาณก่อนนะครับงบประมาณที่ท่านนายกบอกว่าร้อยล้านเนี่ยจริงๆร้อยล้านเนี่ย มันมีในข้อบัญญัตินะครับแต่ว่า งานโครงสร้างจริงๆเนี่ยถามท่านแล้วท่านก็อาจจะเยอะกว่าดอนจิกนะครับการทำการสนับสนุนในส่วนของงานโครงสร้าง ถนนหนทางให้กับท่านสมาชิกในพื้นที่ ท่านอาจจะได้เยอะกว่าดอนจิกนะครับเพราะว่าดอนจิกมันมีภาระเยอะนะครับโดยเฉพาะ เงินอุดหนุนนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี้ก็สิบเก้าล้านห้าแสนกว่าบาทแล้วนะครับ ในปีหนึ่งนะครับที่ตั้งไว้ผู้พิการก็สิบเอ็ดล้านอันนี้ไปนี่ก็ สาม สามสิบล้านแล้วนะท่าน <laughs> ไม่ทำอะไรเลย นะครับก็ดูมันจะเยอะแต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะครับ ในการบริหารก็ก็พยายามที่จะบริหารในงบประมาณที่มีจำกัดนะครับผมก็ได้ประสานในส่วนของหน่วยงานอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะโครงการที่เกินศักยภาพเนี่ยก็ ส่วนหนึ่งก็มีความโชคดีคือ ได้มีโอกาสได้ผมได้เป็นประธานประสานแผนระดับอำเภอด้วยนะครับก็มีโอกาสได้ประสาน ขอทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ส่วนหนึ่งก็ก็เคยเป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งมีท่าน ประสิทธิ์ทองเทพนี่แหละมาเป็นแทน <laughs> นะครับ ก็ก็จะเป็นน้องนุ่งทีมงานนะครับก็ ก็ตอนนี้ก็เขตมันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงแต่ก่อนนี้ท่านประสิทธิ์ตอนนี้ท่านประสิทธิ์ยังอยู่เขตนี้นะครับ แต่ว่าสมัยต่อไปเนี่ยน่าจะปรับในส่วนของเขตเลือกตั้งไปนิดนึงนะครับท่านก็จะไม่ได้มีพื้นที่อาจจะเขตเขตนี้เป็นไม่ไม่ใช่เป็นเขตหนึ่งแล้วจะไปไปอยู่เขตสองนะครับซึ่งเขตสองเนี่ย พอเฉลี่ยประชากรแล้ว ดอนจิกนี่ประชากรมันเยอะนะครับก็จะได้เฉลี่ยไปอีกเขตหนึ่งนะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของเขตนะครับ ก็นอกจากนั้นก็ลงระบบสายทานนะครับก็ของงบประมาณจากผู้เฉพาะกิจด้วยนะครับตอนนี้ผมกำลังจะขอ โครงการนวัตกรรมนะครับก็ก็ กำลังทำแผนนะครับ ก็ ก็คงจะต้องพัฒนาไปได้หลายด้านด้วยกันนะครับก็ ดูองค์ประกอบนะครับ ตำบลดอนจิกมันมัน มันถนนหนทางมันเยอะนะ <laughs> มันมันกว้างนะครับกว้างทำไม่สิ้นสุดสักทีทำไม่เสร็จสักทีนะครับ ก็ยังต้องมาทำงานโครงสร้างกันอยู่นะครับ ก็ ถนนไปตามหัวไร่ไปนานี่ก็ หมู่บ้านมันขยายไปเรื่อยๆครับก็ต้องทำถนนไฟฟ้า ประปานะครับก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะไม่รบกวนเวลาทางทางคณะนะครับ ท่านก็คงจะได้ไป รับประทานอาหารแล้วก็พักผ่อน นะครับ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว ให้แวะเยอะเยอะมากนะครับ <laughs> แล้วก็ คงจะมีโปรแกรมอยู่แล้วแหละนะครับ ก็ขอให้การเดินทางของท่าน นะครับทั้งคณะท่านนายกแล้วก็ท่านคณะกรรมการกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลเตยทุกท่านนะครับเดินทาง กลับโดยสวัสดิภาพแล้วก็อยู่ที่นี่ก็ขอให้มีความสุขนะครับกับการศึกษาดูงานครั้งนี้นะครับได้เติมได้ชาร์จแบตได้เติมพลังนะครับกลับไป นะครับบริหารกองทุนนะครับแล้วก็ ขอให้ท่าน ได้กลับมาอีกนะครับกลับมาเยี่ยมเราอีกนะครับวันนี้ก็อาจจะยังไม่พร้อมนะครับวันต่อไปก็อาจจะมีความพร้อมมากกว่านี้นะครับต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับวันนี้ก็อาจจะติดขัดนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นวันหยุดราชการ นะครับเดี๋ยวมีซาลาเปามอบให้ท่านนายกไปชิม <laughs> สองกล่อง นะครับเผื่อเผื่ออร่อยก็ขากลับก็ได้แวะอุดหนุนก็ได้นะครับทางทาง สินค้าของอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับก็คงจะ ประมาณนี้เนาะ นะครับก็ขอให้ท่านเดินทางโดย เดินทาง ไปพักผ่อนมีความสุขและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านนายก ท่านนันทชัยบุญมากนะครับที่ได้กล่าวนะครับขอบคุณทางคณะ ศึกษาดูงานในวันนี้ครับลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะครับทางคณะร่วมถ่ายภาพและจะได้มอบของที่ระลึกและถ่ายภาพร่วมกันนะครับผมครับ